มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คนแห่ขอไปทำงานด้วยด่วนนะคะ หลังเห็นยอดเงินที่แม่น้ำหนึ่งให้โบนัส ครึ่งปีกับพนักงานค่ะ ออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ รางวัลที่หนึ่งนะคะ เลขที่ออกก็คือ เจ็ดหนึ่งสามห้าหนึ่งเจ็ด รางวัลเลขหน้าสามตัวเลขที่ออกก็คือ ศูนย์เจ็ดสาม และ เจ็ดเก้าสี่ ค่ะ ส่วนรางวัลเลขท้ายสามตัวนะคะ เลขที่ออกก็คือ สี่หนึ่งสี่ แล้วก็ ห้าหนึ่งหนึ่ง เลขท้ายสองตัวนะคะ ออก สองเก้า ค่ะ ล่าสุดนะคะ พากันเฮทั้งประเทศ หลังคนที่หาซื้อเลขแม่น้ำหนึ่งได้เพราะว่าเข้าสามตัวตรงๆค่ะ ล่าสุดนะคะ แม่น้ำหนึ่งได้แจกโบนัสเงินสดพร้อมด้วยทอง บอกเลยว่าเป็นบอสที่สายเปย์จริงๆค่ะ แบบนี้คนอยากไปทำงานด้วยกันเพียบนะคะ โดยได้มีสาวรายหนึ่งซึ่งเป็นพนักงานของบริษัทแม่น้ำหนึ่ง ได้โพสต์ขอบคุณบอสคนนี้พร้อมทั้งระบุข้อความว่า ไม่รู้จะขอบคุณกี่ครั้ง ขอบคุณที่มอบความรักแล้วก็งานดีๆให้ค่ะ โบนัสครึ่งปีเงินสดพร้อมด้วยแหวนทองแท้ๆ ซึ่งเงินเป็นจำนวนไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาทตามอายุงานแล้วก็ตำแหน่งแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ